หากคุณรู้สึกเคว้งคว้างชีวิตว่างเปล่า ฟังคลิปนี้ให้ดี เพราะบางครั้งเราเองอาจเผลอไปวิ่งตามความสุขระยะสั้น หรือบางทีเรานั้นตั้งใจที่จะสร้างแต่ความสุขระยะยาว จนลืมเติมเต็มความสุขระหว่างทางไป หรือไปเผลอเก็บหรือกดความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ซึ่งความสุขของมนุษย์เราก็มีสองแบบใหญ่ๆด้วยกัน ความสุขระยะสั้น ก็คือการได้ช้อปปิ้ง ได้แต่งหน้า ได้แต่งตัวสวยๆ ได้กินของที่อร่อย หรืออาจจะเป็นการได้แต่งบ้าน ปลูกต้นไม้ ทำอะไรที่คุณชอบ ส่วนความสุขระยะยาว จะเป็นความสุขที่เรารู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเรามีความหมาย สร้างประโยชน์ได้ อย่างเช่น เป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับใครอีกหลายๆคน หรือไปเป็นอาสาสมัคร หรือเป็นความรู้สึกดีของใครบางคนในชีวิตเรา แต่สุดท้ายแล้ว อย่าลืม balance ความสุขทั้งคู่ และยอมรับเข้าใจความรู้สึกของตัวเองให้ได้